ศักดิ์ศรีชนะเอาอันนี้อย่างนี้ขอเสียงหน่อย โชคดีนะครับ เอ๊ะทำไมฝั่งคุณแท่งดังกว่าล่ะครับ เท่ากันมาเชียร์ดูที่ฝีมือนะครับพร้อมยังครับอาวุธคุณอยู่ไหนครับ
เท่ากัน นี่ครับผม
ของคุณหรือเปล่าครับคุณเปิดไม่ค่อยถูกนะ
ของหมอแหลมครับ
โอ้ รุ่นคุณพุตตี้เขาชมพูพุตตี้เขานำอาวุธมาเองเลย
ครับ พอดีหมอแหลมแพ้โยนทิ้งครับผมก็เลยเอามาครับ
เชิญทางนี้นะครับ ช็อปขอยืมช็อปของน้องคิวนะครับ นะครับกติกาของเรา5เฟรมใครชนะ3ใน5ถือว่าเป็นผู้ชนะไป
ครับผม
นะครับ พร้อมไหมครับพี่แท่ง
พร้อมมากครับ
ปกติขนาดแทง6รูหรือว่ารูเดียว
ทีละลูกครับ
เฮ้ยโต๊ะสนุกรูเดียวไม่มีเนาะ
ไม่มี
โอ้ยผมไม่คิดยังไงเนี่ย
ผมอยากรู้มากโต๊ะสนุกมีกี่ขาครับ
โต๊ะสนุกมีกี่ขามีน่าจะ8ขา
นับแล้ว
ถูกไหมขนาดเล่นมาตั้งนานยังต้องไม่มั่นใจก็ต้องไปดู
ดูไหมพี่
นี่มันไม่ใช่โต๊ะสนุกนะ
นี่โต๊ะอะไรครับ
นี่มันแมงมุม
คือ
ไม่งงยังไง
มันมี 8 ขา
แพ้ไปเลย
วันนี้แข่งแบบไหนครับ
ถ้า3ใน5เฟรมครับ
3 ใน 5 เฟรม
คือชิงดำกันลูกเดียวเลยเปิดมาต้องสู้เลยไม่เบิ้ลก็ต้องเช็ค
ครับ กันไม่ได้
กันไม่ได้ครับการถือว่าคุณจะมายืดเยื้อเวลาแข่งชิงชนะเลิศเขารออยู่
ชนะได้อะไรครับ
ชนะเอาดีสิครับของรางวัลจากท่านนายกนั่งรออยู่
ครับ อ้วนใหญ่
วันนี้นะผมบอกเลยคู่พิเศษเนี่ย
ครับ
รางวัลชนะเลิศเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรได้มามอบความสุขก็สนุกแล้ว
มาบอกเรารู้ว่า
วันนี้ได้เจอพี่ชมพู
คนบันเทิงศิลปินบันเทิงก็แทงสนุกเป็น
ใช่
อยู่ในวงการกันมาหลายสิบปีไม่เคยเล่นด้วยกันนะครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
วันนี้ได้โชว์เลยทรู
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่
วิชั่นต้องโชว์เลย
ครับผม
นี่คุณชมพูพุทธครึ่ง
คุณตี้
ดีใจนะเนี่ยดีใจ
โอ้โห
โอ้ยยา
นี่ครับแล้วอย่างนี้ใครเปิดก่อน
อ้าวหัวก้อยครับคุณเลือกหัวหรือก้อย
หัวครับ
คุณ
หัวครับ
เฮ้ย มันต้องไม่เหมือนกันสิ
ถ้าเขาเลือกหัวเรามาถามผมอีกทำไมเล่า
เพราะเหรียญ
จะให้ผมเลือกผมก็บอกไม่ครับ
ไม่
โอ้โหยิงเล่นก่อนเลยพี่ เอาก่อนเลย
คืออย่างนี้
ถามเขาเขาเลือกหัวก็เปิดได้เลยผมก็ต้องก้อยอยู่แล้ว
เพราะไอ้เหรียญเนี้ยของที่เนี่ย
มีสองหัว
มีหัวเดียว
ไปเล่น
สองด้านมีหัวอย่างเดียวเลย
ได้มีหัวเดียวแต่มันต้องมีก้อย
อ่ะคุณเลือกหัว
ผมหมอปั่นเองนะเอาไม่ได้
คุณชมพู
ต้องก้อยแล้วครับ
อ่ะมาจากคุณป่านเองเพื่อความบริสุทธิ์ไม่เป็นไร
ไม่กรรมการต้องปั่น
อ่ะปั่นนะเอาอย่างนี้นะธรรมดาเขาจะโดน
โยนนี้
ผมเคยโดนเหมือนกัน
นะ
แต่ไม่รู้มาทางไหน
โยนลงบนโต๊ะเลยพี่ โอ้พี่ไม่คลาสสิกเลย
ก้อยครับก้อยครับ คุณ
พี่ชมพูก่อน
ก้อยอ้าวผมก่อนเหรอ
ชมพูก้อยครับ
พี่เปิดก่อน
เปิดครับ
โอ้ย
เอาเลยนะพี่นะ
เชิญครับ
ที่นะพี่นะ ฮะ
ณ บัดนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่ท่านลอยคอ
รอคอย
เชิญท่านอัพกบ
พบกับ
สองพระเอกชื่อดัง
ทางดื้อ
ไม่ต้องขอแล้วไม่ต้องกลับ
อ้าว
เปิดเลยครับ
โอเคครับ
เจอครับ
ไม่ต้องใช้ไมค์ เปิดไม่กันไม่ได้นะครับคุณชมพู
กันไม่ได้ด้วยโอเค
กติกามาใหม่ทักกันและยืดเยื้อ
โอเค
ผมบอกก่อนนะ
อะ
กันไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
คุณฉีดวัคซีนยัง
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมฉีดให้ไหมครับ
พี่แทงผิดแพ้นะ
จริงเหรอ
ถ้าไม่โดนนะ
โอเคโอเค
ฟาวนี่แพ้หนึ่งเฟรมเลยนะครับ
จะได้แท็กไหมเนี่ย
ไปพี่สมาธิดีๆ เอาละครับ
เปิดแล้วนะครับ เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหจอ
ผมไม่ได้เข้าข้างใครครับต้องเป็นกลางครับ ต้องเป็นกลาง ผมเป็นกลาง
โอ้พี่ไม่ต้อง
สวัสดีครับ ก็ชมแมตช์พิเศษนะครับ
พี่ไปทั้งคู่เลยนะพี่
เอาแล้วล่ะ คุณแพ้มาครับคุณแข่งเสร็จต้องนั่งครับ
ดีก่อน
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ
ก็ เป็นระบบ3 ใน 5 เฟรมนะครับ คู่ชิงดำนะครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศต้องรอสักครู่ครับ
เปลี่ยนนะพี่
หลุมกลาง ยังไง
ใจเย็น ผมไม่ฟังเป็นกลางครับไม่ได้เข้าข้างใคร
พี่จะแทงไม่โดนพี่
ครับ 1-0 แข่ง12ครับ
วินไปเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากรายงานสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้ผมนิดนึง ครับ รอคู่ชิงชนะเลิศสักครู่นะครับ ผมนั่งดูก็หัวเราะท้องแข็งไปด้วย
คนหน้าตาคล้ายกันครับ
พี่แท่งนี่ตัวจริงครับแบบหล่อโคตรโคตร มา
แจ็คสระบุรี
ใส่แว่นเหมือนแจ็ค
เอ้ยหลงเลยหลงกลาง
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับคุณหม่อมถนัดดื่นน้องแชมป์ซุปเปอร์ช็อป ชายแดนพม่า คมชัด
พกข้าวหลามมาเหรอครับ เอามาสองแท่งเลยนะครับ ห้ามกันใช่ไหมครับและไอ้นี่อันนี้กันได้ครับเพราะเปิดผ่านไม้ได้ นี่หมดมาสองเกมยังไม่รู้กติกา
ไม่รู้ไม่เคยแข่งจริงดำ
คุณจะรับมันจะขัดประธานนี่
ได้ด้วย
ชนปั๊บ ครับ
กันเป็นนะ ทรงเหนียวครับพี่ชมพูนี่
เสียบอย่างเดียว
เป็นไงนะ เขาชิงไป
ราชบุรีชัดครับนะ ชัดทั้งภาพทั้งเสียง พะเยาชัดเจน ครับศรีราชาชัดเจนขอบพระคุณครับ พี่แท่งหล่อพอๆกับพี่ชัด ครับพี่แท่งเป็นหน้ามือผมก็เป็นหลังเท้าแล้วครับ ต้องบอกอย่างนี้
มีเหลี่ยมเข้าตา ดึงกับพี่กันไม่กัน
ไปกัน
กองเชียร์เรียกชมพู่เลยครับ
พี่ครับ เรามีเวลากี่นาทีครับเนี่ย เดี๋ยวถ่ายทอดชิง
ไม่ต้องชิงไม่ถ่ายแล้ว
ต้องจับก่อนนะ
เฮ้ยสองครับ
เอ้ย นิดเดียวครับ หนาไปหน่อย
ผมชอบจอเนี่ยคนนี้ก็ชอบผม
เอ้ยขาว ไปแล้วครับ 1-1 ครับ นี่มันสนุกหรืออะไรผมนั่งขำทั้งตลอด
ครับ
ใส่ entertain
นะครับคุณวางขาก่อนครับในบริเวณตรงไหนก็ได้ครับ ให้มันมี ยอกแทงเข้าหลุมไปเลย
คู่ชิงก็รอสักครู่นะครับรอจบ แมตช์การกุศลคู่นี้นิดนึงนะครับ
สวยงาม
เป็นไงโอ้แรงมากเลย
โอ้ยแล้วพี่
ไม่เป็นไร
กลัวลูกตรงนะครับ
จัดฮะ พอดีพอดี
ภูเก็ตสันแก้วเชียงใหม่ชัดเจน
งามไส้ครับการดีครับ
การดี
ถือว่าการดีมาก ในระยะหนึ่งครับ
ไม่ว่าสายตาพี่พูดเหรอ
จะทำอะไรครับ
แข่งวันนี้วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายจะเป็น รอบชิงชนะเลิศระหว่างต๋องศิษย์ฉ่อยครับวัฒนาผู้ออมพบกับนุกคอนหวัน หรือว่าปรมินทร์ด่านจิรกุลนะครับ ผมว่าพี่ชมพูมีทรงนะดูลักษณะแล้วมีลูกเหนียวลูก ศิษย์อาจารย์ต่ายครับอ๋อ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ต่ายด้วยนะครับ
กันดีกันดี
เป็น
นี่เลย นี่เลย เห็นไหม
ตรงเหมือนกันทั้งคู่กลัวนะครับลูกตรง
แบบหยุดได้พี่
ดูท่ายืนดูอะไรแล้วเป็นแล้วครับพี่ชมพูนี่ ถือว่าใช้ได้เลย
คุณจะพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้คุณชูนำไป2ครับ
ได้ครับ
ต้องตีเสมอให้ได้ก่อนแล้วมาชิงดำกันในเฟรมสุดท้าย โอ้ เฮ้ย
เฟรมตัดสินครับ
นี่คือเสน่ห์และความสนุกของพระเอกทั้งสองคนนะครับในวงการบันเทิง
ตื่นเต้น
นะครับ2-2ครับดูดี ยอด ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวนะพี่ตัดสินใช่ไหมพี่
ตัดสินครับ สุดท้ายคุณ ชมพูครับเปิดครับเพราะเมื่อกี้คุณศักดิ์สิทธิ์เปิดนะครับคุณจะเปิดยังไงต้องสู้นะครับ
ได้ครับ
เงื่อนไขคือต้องสู้ครับ
ในวงครับ
แม่ดูอยู่ด้วย
ปวดหัวเลยครับคุณ
ครับพี่ เห็นเหลี่ยมเมื่อกี้ไหมอย่างผมเลย
ลองดูลองดู
พี่ เดี๋ยวไม่ดีดีใจดีใจ
ไม่ใช่กิ๊กดูตรงนั้น
ครับ
เล่นมานาน
นานแล้วครับ
เดี๋ยวคุยสัมภาษณ์หลังเกมพี่
ไม่ไม่ไม่มีเวลาแล้ว
แทงแล้วพี่
พูดตอนแรกไปอาจารย์แล้วอาจารย์ตกมาแล้วก็ดีเลยผมแทงไปคุยไปได้
เหนื่อยเกม
โอเคนะครับ
เหนื่อย
ไปมาครับ
ชมครับ ลูกตัดสิง เช็ดไปใกล้เคียงครับ
เขาประกันโอเค ถือว่าทางสนุกดีครับแต่ทางบ้านยังไงไม่รู้บ้านมีปัญหาเล็กน้อย
มายืนดูด้วยให้กำลังใจจริง
เตะกันแล้วอยู่ยังไง เตะไหมอ้าว ต้องใช้เล็บ
แพ้ขอที่10ไม้
อาจารย์ศักดาจัดเฉพาะศิลปินมาแข่ง
เย้
นี่เล่นกันนู่นเลยโต๊ะเนี้ยเพราะว่าโต๊ะก็ดีนู่นเลย
โอ้ย
ดีดูดีคิดถึงง่ายจอยไหม
ใช้ปะเนี่ย
ก็ใช้กับ
แตกใช่ไหม
ผมจะระเบิดเลย
อาจารย์สอนเขาจะยิงวันนี้ก็จะได้
ได้
เป็นแชมป์กับคุณนุ๊กคุณสวรรค์ไปไหนนะ
ตามเลยเฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
นี่ครับผมไปดูนี่ครับทำไมไม่เพราะว่าเดี๋ยวแทงไม่ลงแล้วเผื่อมันมาลง
ไม่ใช่คุณบอกว่านี่ทำไมคุณไม่เป็นชาวบ้านชาวช่องเลยเขาไม่ได้เรื่องกลาง
เหรอฮะอ๋อเบิ้ลกลางได้เหรอฮะผมแค่เบิ้ลข้าง
อันนี้นักร้องไม่ตลก
อ่า
ใครใครนั่งอยู่ไหม
ไม่มี ลูกนี้เราต้องเล่นแบบ
อาจารย์จุ๊บจุ๊บจะทำแบบเรียนไหนแต่คุณต้องไหวไหว